ตื่นมารวยช่วงรวยกับหุ้นนะคะ เราจะมาดูทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะคะ เตรียมตัวก่อนใครค่ะ เช้านี้นะคะ ดัชนีหุ้นไทยต้องติดตามกันค่ะว่าจะเปิดตลาดอยู่ในแดนบวกหรือแดนลบนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้อยู่ในแดนลบแล้วก็มาปิดตลาดนั้นลบไม่ถึงจุดนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่จะปิดตลาดในแดนสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะช่วงนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเทิดศักดิ์คะทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันนี้ แนวโน้มน่าจะเปิดตลาดในแดนบวกหรือแดนลบคะ
ก็อาจจะมีทั้งสองแรงนะครับ ก็คือถ้าดู factor ที่เป็นบวกเนี่ยอาจจะเห็นราคาน้ำมันที่มีการขยับตัวขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าดูในเชิงลบเนี่ยนะฮะเราสังเกตดู volume ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแรงขายที่ออกมาจากทั้งตัวนักทุนสถาบันนะครับ แล้วก็นักทุนต่างชาติด้วยนะครับ แล้วถ้าสังเกตดูนะฮะในตลาด future เนี่ยเราเห็น foreign มีการเปิด short อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบวกมีเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับ แต่ว่า factor ที่เป็นลบเป็นเรื่องของ volume ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเปิดขึ้นมาบวกได้นะครับ แต่ว่าช่วงในการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะค่อนข้างแคบนะครับ เราก็อาจจะต้องดูแนวต้านเนี่ยกลับมาดูที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเห็นอะไรที่ปรับฐานได้อย่างน่ากังวลอะไรนะครับอาจจะเห็นประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบแคบๆอยู่ครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงต้นปีนี้มีมุมมองบวกหรือลบมากกว่ากันคะ แล้วก็มีโอกาสที่หุ้นไทยจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดไหมคะ
ครับถ้ามองสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับผมคิดว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่อง earning growth เนี่ยเราก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า growth เนี่ยประมาณสัก เจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยการเติบโตก็ผมว่าค่อนข้างจะทรงๆตัวนะครับถ้าไม่รวมรายการพิเศษนะฮะก็น่าจะทรงตัวนะครับแล้วก็ปีนี้ถ้ามองดูเรื่องของตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็คงเห็นอะไรที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามีที่อาจจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้อยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของตัวฟันโฟนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฟันโฟอาจจะไหลเข้าได้แบบไม่เต็มที่เพราะว่ามันมีความผันผวนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นที่ต่างประเทศที่รออยู่แล้วก็อาจจะสร้างความผันผวนขึ้นมาได้เหมือนกันส่วน
ค่ะ
target หนึ่งพันหกร้อย ก็ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเราคำนวณออกมาจากตัว earning ของบริษัทจดทะเบียนที่ประมาณ เก้าจุดห้า แสนล้านนะครับแล้วก็ใช้ พี อี ที่ สิบหก เท่านะครับเพราะฉะนั้น target หนึ่งพันหกร้อย คงไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่ากว่าจะขึ้นไปถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็คงจะเป็นการผันผวนในกรอบแคบๆสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ สำหรับกลยุทธ์ในการเลือกหุ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ล่ะคะ คุณเทิดศักดิ์
ครับก็ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยผมมองว่ายังเป็น timing ที่ดีสำหรับหุ้นปันผลนะครับเพราะว่าถ้าดูตามตารางเวลาเนี่ยเดือนกุมภาช่วงปลายเดือนเนี่ยคงจะเป็นการประกาศผลประกอบการเกือบครบแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคงมีการประกาศการจ่ายเงินปันผลนะครับกว่าจะ เอ็กซ์ ดี กันเนี่ยผมคิดว่าช่วงแถวแถวเดือนปลายปลายมีนานะครับหรือว่าเมษาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าซื้อหุ้นปันผลเนี่ยก็ถือกองไม่นานนะครับก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะรับเงินปันผลแล้วนะครับ
ค่ะหุ้นเด่นประจำวันที่น่าจะมีโอกาสรับเงินปันผลเป็นตัวไหนคะ
ครับก็ถ้าโตด้วยแล้วก็ได้รับเงินปันผลด้วยนะครับผมว่าลองดูที่ตัว เอส เอ็น ซี ครับเพราะว่า เอส เอ็น ซี ราคานี้เนี่ย Dividend Yield ก็เกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยเริ่มเห็นการเติบโตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากทั้งตัวธุรกิจบริษัทเองแล้วก็บริษัทลูกด้วยนะครับเราเห็นออเดอร์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น เอส เอ็น ซี ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นอีกนะครับในในส่วนของตัวปันผลอย่างเช่น Land and House นะครับ เอ เอส เค นะครับแม้กระทั่งปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ
ค่ะก็ยังมี upside ทุกตัวและมีพื้นฐานทุกตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้กับนักลงทุนในช่วงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
ครับก็ดู movement เดือนกุมภาเนี่ยผมยังมองว่าตลาดอาจจะเป็นอะไรที่ยังผันผวนอยู่นะครับแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยคงมี upside อยู่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับส่วนตัวเลือกในการลงทุนที่ดีสำหรับช่วงเดือนกุมภาเนื่องจากว่ามันใกล้ฤดูกาลการประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็คิดว่าถ้าเอาหุ้นปันผลดีๆให้ยิว ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไปในพอร์ตเนี่ยก็น่าจะสร้างผลตอบแทนที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอนมากกว่าครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะก็กรอบยังคงจำกัดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เป็นแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จะเป็นแนวต้านนะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการเตรียมประกาศเงินปันผลค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีแล้วก็ยังมี upside นะคะเราก็จะสามารถได้ทาง Capital Gain ในส่วนของการขยับขึ้นของราคาแล้วก็เราก็จะยังได้ตัวปันผลด้วยนั่นเองนะคะก็แนะนำกันมาหลายตัวทีเดียวนะคะช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้ากันค่ะ การบินไทยยังไม่จบสิ้นนะคะสำหรับเรื่องของการตรวจสอบสินบนโรลส์รอยนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีการไปตั้งคณะกรรมการนะคะเพื่อที่จะค้นหาความจริงค่ะทางคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิริรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดนะคะตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจพิเศษเพื่อตรวจสอบการทุจริตในการจัดหาเครื่องยนต์และก็การซ่อมบำรุงจากบริษัทโรลส์รอยนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่าตอนนี้เองเนี่ยทางคณะกรรมการก็อยู่ในช่วงของการรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะแล้วก็กำลังประสานงานกับปปช.หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะซึ่งการประสานงานแล้วก็ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้ข้อสรุปอีกสักพักหนึ่งนะคะต้องขอระยะเวลาในการ วินิจฉัยนิดนึงนะคะแต่ว่าในส่วนของทางดีดีการบินไทยคุณจรัมพรโชติกาเสถียรบอกนะคะว่าอาจจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน สิบห้า วันนะคะนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องจับตารอดูนะคะในขณะที่แนวโน้มของราคาหุ้นการบินไทยยังไม่มีการขยับปรับตัวลดลงแต่อย่างใดค่ะ มาดูในส่วนของ Plan B กันบ้างนะคะสำหรับธุรกิจการรุกสื่อด้านนอกนะคะไม่ว่าจะเป็น outdoor ต่างๆค่ะ Plan B เองเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำสื่อโฆษณา outdoor นะคะแล้วก็ในปีนี้เองเตรียมที่จะรุกธุรกิจสื่อโฆษณาสนามบินภายในภูมิภาคอาเซียนค่ะคุณปรินโลจนะโกสินทร์นะคะ ซี อี โอ ของ Plan B บอกนะคะว่ามีการไปลงทุนร่วมถือหุ้นบริษัท Bright Sky Media ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ในช่วงไตรมาสสามปีที่แล้วนะคะตอนนี้เตรียมที่จะไปรับสัมปทานพื้นที่สื่อสนามบินทั่วประเทศ ยี่สิบสอง แห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ เอ โอ ที มี สี่ แห่งนะคะท่าอากาศยานดอนเมืองเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็หาดใหญ่รวมไปถึงสนามบินของกรมท่าอากาศยานอีก สิบแปด สนามบินก็เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะหลังจากนี้ Plan B ก็จะเอาสัมปทานที่ได้นั้นไปบริหารจัดการกับสื่อโฆษณาของลูกค้าที่มีอยู่ในมือนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการใช้งบลงทุนอีกประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะเพื่อที่จะผลักดันค่ะนอกจากนี้ยังมีการเตรียมใช้ทั้งจอ แอล อี ดี นะคะแล้วก็จอโฆษณาในพื้นที่ของสนามบินค่ะโดยยอมรับว่าที่ผ่านมาอุตสาหกรรมสื่อโฆษณาติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าโฆษณานอกบ้านนี่ยังโตอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไปโฟกัสกันที่การเติบโตที่มันโตกว่านะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสในการลงทุนนะคะโฆษณานอกบ้าน outdoor เนี่ยยังมีโอกาสอยู่แล้วก็คิดว่าปีนี้ก็น่าจะโตต่อเนื่องจากปีที่แล้วด้วยค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนค่ะคุณปุ้ยคุณปาล์มคะเป็นยังไงคะติดตาม
ค่ะ
อ๋อ
เช้านี้เรารู้สึกว่ารวยขึ้นบ้างไหมคะ
เดี๋ยวสายๆมันต้องมีลู่ทางของเราเพราะเราวางแผนกันตั้งแต่เช้าถูกต้องไหมคะตื่น
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนรู้ก่อน
รวยก่อน
รวยก่อนนี่
รู้สึกเงินในบัญชีเริ่มสั่นละ
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้จะได้
ค่ะ
เออ
เอาไปลงทุนต่างๆที่พี่หมวยแนะนำไว้นี่แหละ
ค่ะน่าสนใจมาก
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเพิ่มเพิ่มขึ้นเลยขายหุ้นตั้งแต่เย็นนี้เลย
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมสามารถเจอกับเรื่องราวตื่นมารวยรู้ก่อนคนอื่นได้รู้ช่องทางการลงทุนก่อนคนอื่นได้ในรายการข่าวค้นรับอรุณแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะแล้วก็รวมถึงข่าวสารที่จะเจอกับเราสองคนตั้งแต่ตีห้าครึ่งด้วย
ถูกต้องเลยนะคะตีห้าครึ่งเป็นต้นไปจนถึงเจ็ดโมงครึ่งเลยนะคะ อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ